บทที่2หัวข้อสุดท้ายครับหลากหลายอารมณ์นะครับหลากหลายอารมณ์เนี่ยครับคืออะไรครับคือความรู้สึก ทั้งดีใจเสียใจตื่นเต้น นะครับความรู้สึกทุกอย่างนะครับถูกรวมมาไว้เป็นเรื่องเดียวกัน นะครับวิธีการออกแบบเรื่องราวนะครับดีไซน์เส้นเรื่องเนี่ยนะครับหรือออกแบบเนื้อหาที่เราจะพูดเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกันนะครับกับ บทครั้งหนึ่งในชีวิตกับบทประทับใจกับบทสะเทือนใจแต่เราอยากจะให้เลือกเรื่องราวครับที่มีอารมณ์ที่ หลากหลายครับมากกว่า2อารมณ์นะครับมีทั้งความสุขนะครับมีทั้งความประทับใจมีทั้งความดีใจมีทั้งความตื่นเต้นจะเป็นอารมณ์และความรู้สึกอะไรก็ได้ครับแต่ในเรื่องราวในการเล่าเนี่ยนะครับจะต้องมีมากกว่า2อารมณ์ขึ้นไป นะครับทำไมล่ะครับเราจะต้องพูดแล้วมีอารมณ์ร่วมการที่เราพูดแล้วมีอารมณ์ร่วมเนี่ยนะครับผู้ฟังเนี่ยนะครับจะสัมผัสความรู้สึกเราได้ นะครับสัมผัสความรู้สึกที่เราส่งออกไปได้และเขาจะรู้สึกร่วมกับเราไอ้ความรู้สึกร่วมเหล่านี้ครับมันเป็นการ โน้มน้าวเชิญชวนมันเป็นการทำให้การพูดของเราน่าเชื่อถือน่าสนใจแล้วก็ฟังแล้วมีผู้ฟังจะรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความจริงใจ นะครับเขาบอกว่าถ้าคนเราสามารถพูดได้จากใจในทุกๆเรื่องเนี่ยนะครับต่อให้เราพูดเรื่องที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่การสื่อสารจากหัวใจมีพลังเสมอ เรื่องราวเราอาจจะไม่ดูไม่เลอเลิศครับดูไม่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิดูไม่เป็นผู้ทรงความรู้ครับแต่ถ้าเราสื่อสารจากหัวใจเนี่ยครับผู้ฟังจะสัมผัสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะครับที่จะให้พวกเราเนี่ยนะครับจะต้องเรียนรู้กัน พวกเราทุกคนครับ หลากหลายอารมณ์เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกเป็นการรวบรวมอารมณ์ต่างๆนะครับเรื่องราวต่างๆที่มีอารมณ์มากกว่า2อารมณ์ขึ้นไปในการพูดแล้วก็ต้องมีคุณค่าบางสิ่งบางอย่างไว้กับผู้ฟังด้วยนะครับซึ่งเป็นบทสุดท้ายนะครับของบทที่2ละนะครับหัวข้อสุดท้ายแล้วผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่า เฮ้ย ตื่นเช้ามาเห็นต้นสนครับใบสนกองเต็มอยู่หน้าบ้านเลยครับมันคืออะไรอ่ะเราก็ไม่รู้เนาะเราก็แบบมองขึ้นไปข้างบนครับเห็นว่ามีรังนกเล็กๆครับ อยู่นะครับบางๆก็ด้วยความที่รู้สึกว่าโอ๊ยรกเกะกะนะครับก็หยิบออกครับ แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกเลยครับ วันอีก3วันครับพบว่ามันมาอีกแล้วครับกิ่งสนต้นสนแต่วันนี้พิเศษครับ หนาขึ้น แล้วก็ดูเหมือนมีนกอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นครับ อ้าวนกมาทำรังเหรอ เฮ้ยคือตรงส่วนที่นกทำรังอ่ะทุกคน เป็นหน้าต่างครับแล้วตรงนี้เป็นทีวีครับเป็นห้องนั่งเล่นครับนะครับทำอยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเสียงทีวีเราจะต้องเดินผ่านไปผ่านมากับตรงนั้นเลยครับแล้วเขาจะอยู่ได้ยังไงเขาจะตื่นตกใจไหมเขาจะกลัวไหมนะครับ วันรุ่งขึ้นครับ เห็นสีขาวๆอยู่ในรังครับมีไข่อยู่ในนั้นครับ เราก็ไม่กล้าปีนขึ้นไปดูเนาะว่ามีกี่ใบ ก็ปล่อยครับถ้าเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องสนใจกัน แต่ก็แอบมองแอบสนใจ เขาก็มองเรา เราก็มองเขาอยู่เสมอครับ ด้วยความตื่นเต้น หลายวันผ่านไปครับ1สัปดาห์2สัปดาห์ ลูกนกเริ่มฟักเป็นตัว เราลงมาตอนเช้านั่งเล่นอยู่ตรงห้องรับแขกครับแล้วได้ยินเสียงจิ๊บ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 เล็กๆ เฮ้ย ลูกนกฟักแล้ว เกิดแล้ว เกิดได้จริงๆด้วยรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ นะฮะรู้สึกโอ้โห คือเราบ้านเรามันดีขนาดนี้เลยเหรอบ้านเรามันร่มเย็นบ้านเรามันมีพลังงานดีๆบ้านเรามันอบอุ่นบ้านเรามันมีบรรยากาศที่พอเหมาะขนาดนี้เลยรู้สึกภูมิใจครับที่เฮ้ยบ้านเราหลังเล็กๆเนาะแต่มีความเป็นธรรมชาติมีความอบอุ่น ทำให้นกเนี่ยเขาไว้ใจ นกเขาเนี่ยนะครับเป็นนกขึ้นชื่อว่านกเนี่ยหวาดระแวงหมดเลยนะครับแต่เขาสามารถที่จะมาทำรังอยู่ในบ้านได้นะครับอยู่ร่วมกับเราได้นะครับลูกนกก็อยู่ร่วมกับเราได้สิ่งนี้มันทำให้ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจครับมันสอนให้ผมรู้ว่า ท่ามกลางความแตกต่างข้ามความระแวดระวังนะครับของผู้คนที่อยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ครับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างทำงานเราเห็นผู้คนเดินสวนไปสวนมานะครับเราสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ตัดสินใครได้ครับแต่แอบเป็นกำลังใจให้กันและกันได้ครับสังคมก็จะเป็นสุขได้ครับถ้าเราไม่ไปรุกรานเขาไม่ไปทำให้เขาเดือดร้อนนะครับพึ่งพาอาศัยกันได้เอื้อเฟื้อกันได้ครับสิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับหลากหลายอารมณ์เห็นไหมครับมีทั้งความประทับใจความภูมิใจความดีใจอยู่ในเรื่องเดียวกันก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ฝึกทุกคนนะครับในบทที่2หัวข้อสุดท้ายนี้ครับ